คุณผู้ชมค่ะเป็นเรื่องแล้วค่ะ ล่าสุดอุ๋งอิ๋งทำกลูต้าหมดโกดังนะคะสำหรับกลูต้ากังนัมค่ะ แล้วก็ Hot Pop ด้วยนะคะไอ้ข้าวโพดอ่ะอุ๋งอิ๋งทำหมดโกดังค่ะคุณผู้ชมค่ะ นี่คือสิ่งที่ น่าดีใจนะในมุมแฟนคลับนะที่ทุกคนตามไปสนับสนุนน้องแล้วก็ไป F สินค้าจากน้องนะคะ ซึ่งต้องบอกว่าที่ฉันได้ข่าวมาจากไหน ได้ข่าวมาเมื่อ1ชั่วโมงที่แล้วค่ะใน Facebook ของแม่เฟิร์นนะคะ ซึ่งแม่เฟิร์นวรรณภานะคะพิมพ์ไว้ว่าลูกค้าอยากได้กูต้าแต่ว่าไม่มีของให้ นะคะ แล้วก็เจ้าของโรงงานก็มาพิมพ์ไว้ว่ากำลังเร่งผลิตอยู่จ้า นะคะ ซึ่งต้องบอกว่าหลังจากเหตุการณ์ที่ เนาะแม่เฟิร์นนะคะกับอุ๋งอิ๋งนะคะไปไลฟ์สดกันนะคะ แม่เฟิร์นก็เลยบอกว่าต้องการหมอนวดเลย หลังจากนั้นเพราะตอนนี้คือต้องบอกว่านี่คือภาพที่วันนั้นเขาไปไลฟ์สดกันเนอะก็คือคนตามไป F กันเยอะมาก รวมไปถึง Hot Pop ด้วยนะคะ ที่สำคัญเลยค่ะคือต้องบอกค่ะว่า ตอนนี้ค่ะกูต้าหมดโกดังนะคะ ตัวแทนก็ไม่มีขายค่ะ นี่ของจริงค่ะ เพิ่งโพสต์เมื่อวานค่ะ ตอนนี้กูต้ากังนำหมด Hot Pop หมดทุกอย่างเข้าวันจันทร์ และคนก็ถ่ายรูปในโรงงานมาให้ดูว่า เร่งผลิตกันอยู่ทำกันไม่ทันแล้ว ของจริงค่ะ เรื่องจริงนี่ดิฉันไม่ได้พูดเล่น เพราะว่ามีหลักฐานทุกอย่างครบถ้วนทั้งหมดนะคะ นี่คือเป็นภาพที่เรียกได้ว่าแฟนคลับอย่างเราก็รู้สึกดีใจเนาะที่ เจ้าของผลิตภัณฑ์และกันรวมไปถึงลูกค้านะที่แบบมาสนับสนุนอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงแล้วทุกคนก็ได้รับค่ะสิ่งที่ทุกคนคาดหวัง จนตอนนี้ตอนแรกว่าเอ้ยจะมาแบบว่าเหมือนแบบมา support อุ๋งอิ๋งก็ตามเหอะ แต่ว่าใดๆแล้วกลายเป็นว่าเป็นเรื่องเครียดของเจ้าลูกของเจ้าของผลิตภัณฑ์ไปแล้วว่า ตอนนี้กลูต้าหมด Hot Pop หมดค่ะ ตอนนี้ถือว่าทุกคนแบบทำหน้าที่ได้ดีมากค่ะ แฟนคลับอยากจะชื่นชมทุกๆคนเลยว่าตามไป support อุ๋งอิ๋งกันได้ดีมากๆเลยทีเดียวนะคะ ซึ่ง บอสโจเหมือนจะเข้าไปเมนด้วยปะดิฉันเห็นอยู่ว่าบอสโจก็ตามเข้าไปเมนเนาะล่าสุดเมื่อ19 ชั่วโมงที่แล้วนะคะ เห็นว่าบอสโจมาเมนอยู่ว่าแบบว่า <laughs> สู้ๆนะครับ อารมณ์ประมาณนั้น นะคะ สิ่งสำคัญที่สุดเลยที่เราอยากเล่าข่าวนี้ด้วยเหตุผลที่ว่า นี่คือ ความมหัศจรรย์ค่ะที่ก็ต้องบอกว่าแน่แหละก็มีศิลปินหลายๆท่านนั่นแหละทำได้นะคะก็คือบอกว่าเอ้ยแบบมีด้อมเยอะมีแฟนคลับเยอะเหมือนกันกับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะคะแต่ว่าดิฉันรู้สึกว่าดิฉันใจฟูค่ะที่ดิฉันได้เห็นสิ่งนี้กับปรากฏการณ์ของการสนับสนุนศิลปินที่เกิดขึ้นเนอะที่ทุกคนตามไปสนับสนุนอุ๋งอิ๋งไม่ว่าอุ๋งอิ๋งจะไลฟ์สดที่ไหน หนูว่าเข้าเว็บเข้าไปดูวันนั้นประมาณได้15นาที20นาทีสิ่งที่หนูเห็นคือของในตะกร้ามันไม่มีนะวันนั้นนะคือ F กันจนหมดจนของในตะกร้ามันไม่มีแล้วอะที่จะขายเนอะมันเลยทำให้เราเองในมุมของคนที่พอจะรู้ในแง่ของการทำการตลาดอะคือตัวเจ้าของแบรนด์อะรักในตัวศิลปินคนนี้มากแล้วก็แบบชื่นชอบในตัวศิลปินคนนี้ซึ่งก็คืออุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงแม่เฟิร์นก็บอกไว้อยู่แล้วนะคะว่าแม่เฟิร์นแบบรักน้องมากด้วยความที่น้องเป็นคนที่มีความน่ารักเนอะเราก็เห็นในคลิปบนนั้นที่แม่ขึ้นไปบอกกับน้องบนเวทีเราเองก็รู้สึกดีใจค่ะเช่นกันใครที่มาเหมือนหนูที่ทำคอนเทนต์อุ๋งอิ๋งแล้วทุกคนก็บอกกับหนูว่าถ้าคุณรักอีหล่าเราก็จะรักคุณเช่นกันค่ะเจ้าของผลิตภัณฑ์ที่รักอีหล่าพวกเราในฐานะแฟนคลับก็จะรักคุณเช่นกันแล้วเราก็พร้อมที่จะตามไปสนับสนุนผลิตภัณฑ์ของคุณแล้วเราก็พร้อมที่จะแบบร่ำรวยไปด้วยกันนะแล้วก็รวมไปถึงทุกๆคนที่แบบรักแล้วก็ตาม support นะคะซึ่งก็ต้องบอกค่ะว่าผลิตภัณฑ์กูต้าแล้วก็ Hot Pop ที่น้องเลือกแล้วก็มาเป็นส่วนหนึ่งในการช่วยผลักดันสินค้าตรงนี้นะคะแล้วก็ใช้โอกาสในวันเกิดในการผลักดันมันทำให้เราได้เห็นถึงความสามัคคีกันค่ะของพวกเราเนาะที่ร่วมกันค่ะในการทำให้สินค้าขายได้นะคะอย่างหนึ่งเลยก็ต้องบอกว่าทุกคนแบบเราเชื่อแหละว่าคุณอาจจะมีกลูต้าเนี่ยอยู่ที่บ้านอยู่แล้วแต่ว่าถึงเวลาลูกสาวเราอะไปอะเราก็อยากจะสนับสนุนเราก็อยากจะ support นะคะซึ่งนี่เป็นความน่ารักค่ะของด้อมอุ๋งอิ๋งคลิปนี้แน่นอนแหละคนที่เป็นแฟนคลับอุ๋งอิ๋งเข้ามาดูแน่นอนแต่เราหวังมากกว่านั้นค่ะอยากเห็นคนที่เป็นคนอื่นๆที่ไม่ใช่คนแฟนคลับอุ๋งอิ๋งก็ตามหรือใครก็ตามที่ผ่านมาผ่านไปแล้วดันมาเจอคลิปนี้นะคะแล้วก็คุณมีผลิตภัณฑ์ที่เป็นในระดับที่เติบโตแล้วแหละแล้วก็แบบพอที่จะแบบมีพรีเซนเตอร์ในอนาคตหรือคุณพอจะมี connection ใหญ่ๆในอนาคตอะไรอย่างเงี้ยเราเลยจะบอกว่าสังคมแฟนดอมของอุ๋งอิ๋งคืออีกหนึ่งตัวเลือกที่ดีค่ะของการทำให้ผลิตภัณฑ์ของคุณเติบโตในตลาดแล้วก็เห็นผลได้ชัดด้วยมูลค่าทางการตลาดนะของตัวน้องเองแล้วก็ด้วยสังคมแฟนดอมของอุ๋งอิ๋งเองที่เป็นสังคมที่น่ารัก หนูอ่ะเป็นคนหนึ่งที่ทำคอนเทนต์แฟนด้อมเยอะ แล้วเราก็จะพอจะรู้จักหลายๆด้อม ด้อมนางงาม ด้อม T-Pop ด้อม K-pop หรืออะไรก็ตาม แต่หนู รักและก็ศรัทธาในด้อมอุ๋งอิ๋งมากที่สุด เพราะอะไร เพราะนอกเหนือจากการที่เขาตามไป support ศิลปินกันแล้วอะ สิ่งที่เขา support อะมันเต็มไปด้วยความรู้สึกที่เรียกได้ว่า รักกันอย่างแท้จริงอะ เราเต็มไปด้วยความรักที่แท้จริงค่ะ แล้วเราก็รักโดยแบบ รักโดยบริสุทธิ์ใจ การให้ของพวกเราที่ให้กับอุ๋งอิ๋ง ก็เป็นเหมือนกับการให้ที่บริสุทธิ์ใจมากๆ ดังนั้นแล้วทุกคนมักจะเห็นเลยค่ะว่าทุกๆคอนเทนต์ทุกๆสินค้าที่เข้ามาหาอุ๋งอิ๋งไม่เคยมีผลิตภัณฑ์ไหนที่ไม่มีข่าวไม่ดีเลย ทุกๆผลิตภัณฑ์เป็นทุกผลิตภัณฑ์ที่ได้ feedback ที่ดีมากๆ แล้วก็ทุกๆคนก็ชื่นชม ในผลลัพธ์ทางการตลาดที่เกิดขึ้นทั้งหมด นะคะ วันนี้เลยจะมาบอกทุกๆคนค่ะว่า Hot Pop หมดนะคะ ใครอยากกินป๊อปคอร์น ก็รอกันไปก่อน หรือใครที่ตอนนี้ดำและอยากขาวหน่อย อยากกินกูต้าก็เดี๋ยวรอกันอีกนิดนึง โรงงานกำลังทำอยู่นะคะที่ฉันยืนยันด้วยภาพแล้วเมื่อกี้ทุกคนเห็นภาพเนาะ เจ้าของโรงงานเขามาคอมเมนต์กันเองเลยทีเดียวนะคะใดๆแล้วค่ะ นี่คือภาพของความสำเร็จอีกหนึ่งอย่างที่อยากเอามานำเสนอค่ะ แล้วก็อยากจะให้ทุกคนได้เห็นด้วยกันว่านี่คือความสำเร็จที่แท้จริงค่ะของเด็กผู้หญิงที่ชื่อรัตนพรเพชรบ้านแพงนะคะ กูต้ากังนำ Hot Pop หมดทุกอย่างของเข้าวันจันทร์ <laughs> เข้าวันนี้ แต่เมื่อ1ชั่วโมงวันนี้ แม่พิมพ์ว่าแม่เฟิร์นพิมพ์ว่าลูกค้าอยากได้กูต้าแต่ไม่มีของให้ทำไม่ทัน แปลว่าออเดอร์มันเข้ามาตลอดนะคะ แล้วก็เหมือนแบบเข้ามาแล้วออกเลย เข้ามาแล้วออกเลย รวมไปถึงตัวแม่เองก็มีแบบ เขาเรียกว่าอะไรนะ มีตัวแทนอีกเยอะแยะมากมายที่ต้องส่งต่อนะคะ ยังไงก็ร่วมแสดงความยินดีกับแม่เฟิร์นด้วยนะคะ แล้วก็ขอบคุณแม่เฟิร์นที่มามีหัวใจเดียวกัน แล้วก็ตกหลุมรักในศิลปินที่ชื่ออุ๋งอิ๋งรัตนพรด้วยกันนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามค่ะ See you bye.